เมฆขาวลอยต่ำแนบสันเขาที่ปกคลุมด้วยป่าดิบเขาอันชื้นแฉะและอุดมสมบูรณ์แห่งหนึ่งในโลก บนเกาะแห่งนิวกินี เสียงร้องของนกหลากชนิด ดังก้องอยู่เหนือแคมป์สำรวจที่ตั้งขึ้นชั่วคราว ทีมวิจัยจากออสเตรเลียและอินโดนีเซีย ยืนล้อมต้นไม้ใหญ่ ล้อมกรงดักนกที่เพิ่งดึงลงมาจากยอดไม้สูง พวกเขาไม่รู้เลยว่ากำลังจะสัมผัสสิ่งที่พลิกหน้าประวัติศาสตร์ของวงการปักษีวิทยา ผมจำได้ว่ามือชาไปหมดทั้งแถบ มันเหมือนมีไฟวิ่งอยู่ใต้ผิวหนัง นักปักษีวิทยาสบถหลังสัมผัสขนนกพิษตัวหนึ่งโดยไม่ได้ตั้งใจ คลิปนี้นานาสาระจะพาคุณไปพบกับ Pitohui นกมีพิษแห่งนิวกินี การค้นพบที่เปลี่ยนความเชื่อ ย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ดอกเตอร์แจ็คดัมบาเชอร์ นักปักษีวิทยาแห่งสถาบันวิจัยสมิธโซเนียน ได้ร่วมเดินทางเข้าสำรวจพื้นที่ภูเขาสูงในนิวกินี ระหว่างการจับนกเพื่อเก็บตัวอย่าง พวกเขาสังเกตได้ว่า นกบางชนิดที่จับได้ส่งกลิ่นเหม็นฉุน และเมื่อสัมผัสขนของมันเข้าไปโดยตรง มือของเขาก็เกิดอาการชาอย่างประหลาด อาการที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจนี้ ได้นำไปสู่การค้นพบครั้งสำคัญ นกที่พวกเขาพูดถึงคือ Pitohui ไดโครส หรือที่คนท้องถิ่นเรียกว่า นก Pitohui นกตัวไม่ใหญ่ สีดำตัดส้มสะดุดตา ไม่มีใครคาดคิดว่า นกที่มีรูปร่างหน้าตาน่ารักแบบนี้ จะเป็นสัตว์มีพิษที่เป็นอันตรายถึงชีวิต หลังกลับจากภาคสนาม ทีมวิจัยจากออสเตรเลียและอินโดนีเซีย ได้นำขนนกไปตรวจวิเคราะห์ และสิ่งที่พบก็สร้างความตะลึงไปทั่ววงการวิทยาศาสตร์นั่นคือ สารพิษ บาทาโคท็อกซิน ซึ่งเป็นพิษร้ายแรงที่ก่อนหน้านี้ พบแต่ในกบลูกศรพิษของทวีปอเมริกาใต้เท่านั้น นี่คือครั้งแรกที่มีการยืนยันว่า นกมีพิษมีอยู่จริงในธรรมชาติ และพวกมันไม่ได้ใช้พิษเพื่อโจมตี แต่ใช้พิษเพื่อป้องกันตัวเองจากนักล่า ซึ่งเป็นกลไกการเอาตัวรอดที่ซับซ้อนและน่าทึ่งเป็นอย่างยิ่ง สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ พิษของนกเหล่านี้ไม่ได้ผลิตขึ้นเองภายในร่างกายเหมือนกับงูหรือแมงป่อง แต่เป็นพิษที่ได้มาจากการกินอาหาร โดยเฉพาะแมลงปีกแข็งในวงเมลลิลาดี ซึ่งมีสารพิษบาทราโคท็อกซินสะสมอยู่ในร่างกาย เมื่อนกกินแมลงเหล่านี้เข้าไป พิษก็จะค่อยๆสะสมอยู่ในขนและผิวหนังของนก โดยไม่ทำอันตรายต่อตัวนกเอง นี่แสดงให้เห็นถึงความสามารถพิเศษของนกในการทนทานต่อสารพิษร้ายแรง สารพิษบาทราโคท็อกซินนี้มีฤทธิ์รุนแรงต่อระบบประสาทโดยตรง มันออกฤทธิ์ขัดขวางการทำงานของช่องโซเดียมในเซลล์ประสาท ทำให้กล้ามเนื้อเป็นอัมพาต และในปริมาณที่มากพอ มันสามารถทำให้หัวใจหยุดเต้นได้ หากเข้าสู่ร่างกายมนุษย์ในปริมาณมาก อาจถึงแก่ชีวิตได้ อาการที่ดรดัมบาเชอร์ประสบ คืออาการชาและแสบร้อนที่ผิวหนัง ซึ่งเป็นสัญญาณเบื้องต้นของการสัมผัสกับสารพิษนี้ จากการทดลองของทีมวิจัย เพื่อยืนยันถึงฤทธิ์ของพิษ พบว่า เมื่อถูขนนกลงบนลิ้นของหนูทดลองเพียงไม่กี่วินาที ก็ทำให้หนูเกิดอาการกระตุก และเสียชีวิตในเวลาไม่นาน ความรุนแรงของพิษนี้มีมากกว่าพิษงูหลายชนิด รวมถึงพิษแมงป่องบางชนิดด้วยซ้ำ นั่นหมายความว่าขนที่ดูนุ่มนวลภายนอกของนก กลับกลายเป็นอาวุธร้ายแรงที่ปกป้องพวกมันจากการคุกคาม การค้นพบนี้ได้เปลี่ยนแนวคิดเดิมๆที่ว่า สัตว์กระดูกสันหลังที่ผลิตพิษได้เองนั้น มีจำกัดอยู่เพียงไม่กี่กลุ่ม เช่นงู กบ หรือปลาบางชนิด การที่นกสามารถสะสมพิษจากภายนอก และนำมาใช้เป็นกลไกการป้องกันตัวได้นั้น ถือเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของวิวัฒนาการแบบร่วม หรือ co-evolution ระหว่างผู้ล่า เหยื่อ และสภาพแวดล้อม สิ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันคือ นกพิษเหล่านี้มักมีสีสันสดใส เช่น สีส้ม แดง ดำ ตัดกันอย่างชัดเจน ซึ่งเป็นลักษณะหนึ่งของสีเตือนภัย สีสันที่ฉูดฉาดเหล่านี้ทำหน้าที่เป็นป้ายประกาศเตือนนักล่าว่า ฉันเป็นพิษนะ อย่าเข้ามาใกล้ ซึ่งเป็นกลไกทางวิวัฒนาการที่พัฒนาขึ้นเพื่อป้องกันตัวเอง ไม่ต่างจากกบพิษ ผีเสื้อมีพิษ หรือแม้กระทั่งด้วงบางชนิดที่มีพิษร้ายแรง ชาวพื้นเมืองของนิวกินีรู้จักพฤติกรรมนี้มานานแล้ว พวกเขาหลีกเลี่ยงการจับหรือกินนกบางชนิด แม้จะมีขนาดที่ดีและเหมาะสำหรับการบริโภค แต่พวกเขารู้จากประสบการณ์ว่ามันทำให้ลิ้นชา ความรู้พื้นบ้านที่สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นนี้ เป็นหลักฐานยืนยันถึงการมีอยู่ของนกมีพิษ ก่อนที่วิทยาศาสตร์จะค้นพบและพิสูจน์ได้ นอกจากนก Pitohui ซึ่งเป็นนกมีพิษชนิดแรกที่ถูกค้นพบ นักวิทยาศาสตร์ยังพบว่ามีนกอื่น ๆ อีกหลายชนิดในนิวกินีที่มีพิษเช่นกัน แสดงให้เห็นว่าปรากฏการณ์นี้อาจเป็นเรื่องปกติในระบบนิเวศเฉพาะถิ่นนี้ Variable Pitohui มีสีขาวส้มอ่อนกว่า และมีพิษในระดับปานกลาง Brown Pitohui มีสีน้ำตาลธรรมดา และมีพิษน้อยมากหรือแทบไม่มี Blue Cap Ifrita เป็นนกขนาดเล็ก ตัวสีฟ้าเหลืองสะดุดตา พบว่ามีพิษชนิดเดียวกับนก Pitohui และพบมากในบริเวณขนบนหัว พฤติกรรมการสร้างพิษผ่านการสะสมจากอาหาร สะท้อนให้เห็นว่าวิวัฒนาการของนกพิษเป็นแบบการเอื้อกับสิ่งแวดล้อม มากกว่าการวิวัฒนาการจากพันธุกรรมโดยตรง หมายความว่าการมีพิษของพวกมันขึ้นอยู่กับการเข้าถึงแหล่งอาหารที่มีสารพิษมากกว่าที่ยีนของพวกมันจะสร้างสารพิษขึ้นมาได้เอง ในป่านิวกินีแห่งนี้ นักล่าธรรมชาติอย่างงู แมวป่า หรือกระรอกบิน มักจะเรียนรู้ที่จะหลีกเลี่ยงนกพิษจากประสบการณ์ตรง เช่นอาการชา น้ำลายไหล หรือแม้แต่ล้มพับหลังลองลิ้มรสเพียงเล็กน้อย ทำให้พวกมันจดจำและหลีกเลี่ยงนกกลุ่มนี้ นั่นหมายความว่าการมีพิษมีผลโดยตรงต่อการอยู่รอดของนกเหล่านี้ ทำให้พวกมันมีโอกาสรอดชีวิตและสืบพันธุ์ได้มากขึ้น ทีมสำรวจเล่าว่า พบซากนก Pitohui ที่ตายจากการถูกกัดและรัดของงูเหลือม แต่ตัวงูเองก็นอนตายอยู่ข้างๆ ด้วยอาการของพิษที่เข้าไปในร่างกายของมัน ผ่านการกัดหรือกลืนบางส่วน นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนว่า พิษเหล่านี้เป็นอาวุธที่อันตรายถึงชีวิตได้จริง ๆ แม้แต่กับนักล่าที่ตัวใหญ่กว่าอย่างงูเหลือม หลังการค้นพบพิษในนก Pitohui ทีมสำรวจในภายหลังต้องเพิ่มมาตรการด้านความปลอดภัยอย่างเข้มงวด เช่น การใช้ถุงมือยางเมื่อจับนกทุกครั้ง ห้ามจับขนด้วยมือเปล่า และเก็บตัวอย่างภายใต้การควบคุมในห้องทดลองพิเศษ ที่มีการระบายอากาศที่ดี เพื่อป้องกันการฟุ้งกระจายของอนุภาคพิษในอากาศ บางครั้งแม้แต่การโดนขนนกเฉียดหน้า หรือโดนเหงื่อจากขนนกที่ปนเปื้อนสารพิษ ก็อาจทำให้เกิดอาการแสบ หรือระคายเคืองที่ผิวหนังได้ แสดงให้เห็นถึงความร้ายกาจของสารพิษที่ติดอยู่กับขนนก แม้พิษบาทราโคท็อกซินจะมีฤทธิ์รุนแรงและเป็นอันตรายถึงชีวิต แต่ในมุมมองของนักพิษศาสตร์ พิษก็คือยาที่รอการศึกษาและทำความเข้าใจ ความหวังหนึ่งคือ การสังเคราะห์โมเลกุลของบาทราโคท็อกซินขึ้นมาใช้ทางการแพทย์ในอนาคต เช่น การนำมาพัฒนาเป็นยารักษาหัวใจบางชนิด หรือยาชาเฉพาะที่ที่มีประสิทธิภาพสูง ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์กำลังวิจัยว่า หากควบคุมขนาดของสารนี้ได้อย่างแม่นยำ อาจสามารถเปลี่ยนจากสิ่งที่ฆ่าชีวิต ให้กลายเป็นสิ่งที่ช่วยชีวิต หรือช่วยบรรเทาความเจ็บปวดให้กับมนุษย์ได้ นี่คือความท้าทายและความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัดของวิทยาศาสตร์ ป่านิวกินีเต็มไปด้วยเสียงลึกลับและสิ่งมีชีวิตประหลาดมากมาย บางตัวมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า บางตัวบินผ่านไปพร้อมสีสันสดใส และบางตัวอาจมีพิษร้ายแรงที่ไม่สามารถเห็นด้วยตาเปล่า หรือตัดสินจากรูปร่างภายนอกได้ นก Pitohui คือเสียงกระซิบจากป่าที่เตือนเราว่า แม้ในนกที่มีขนสวยงามน่ารัก ก็อาจแฝงอันตรายได้อย่างเหลือเชื่อ และในโลกธรรมชาตินั้น มีความซับซ้อนเกินจะตัดสินด้วยสายตาเพียงผิวเผิน ทุกสิ่งมีชีวิตต่างมีกลไกเฉพาะในการเอาตัวรอด และยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่รอการค้นพบและทำความเข้าใจจากพวกเรา เราเคยคิดว่านกมีแต่ขนนุ่ม ใครจะรู้ว่าบางตัวมีขนที่ฆ่าได้ นักปักษีวิทยาสบถหลังแสบร้อนที่ผิวหนังที่สัมผัสขนนก Pitohui หากคุณชอบคลิป โปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนานาสาระด้วยนะครับ ขอบคุณครับ